กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ปลาหมึก ชุบแป้งทอดเด้อค่ะ แล้วก็สิมาบอกวิธีทำความสะอาดปลาหมึกค่ะ การถอดหัวปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะดูตรงไอ้แข็งๆนี้นะคะ แล้วก็จะแหย่เข้าไป ก็ดึงไส้ออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นพวงเลยนะคะ เราก็จะเอาตามันออกค่ะ ตาปลาหมึกค่ะ นี่คือตาปลาหมึกนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ ส่วนตรงขี้มันนะคะ ก็ดึงค่ะ แล้วก็ลูดออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ทิ้งไปเลยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ มาดูตัวนี้ค่ะ มันกินอะไรเต็มท้องเลย โอ้โห มันกินกังเข้าไปค่ะ ว้าย ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาหมักกันเลยนะคะ ใส่ผงนัวลงไป นิดนึงค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ จะมีกุ้งด้วยนะคะ ทอดทะเล นี่ค่ะเทแป้งแบบนี้นะคะ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ เราก็จะเอาปลาหมึกลงไปชุบ แบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปทอด น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เราลงทอดเลยค่ะ เริ่มจะตักได้นะคะ เดี๋ยวทอดให้หมดเดี๋ยวค่อยดูกัน นะคะ ทอดได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันเลยค่ะ ชิมกุ้งดีกว่าเนาะ อืม กรอบนอกนุ่มใน นะชิมหนวดปลาหมึกก่อน อือหือ อร่อย ยังไม่รู้รสชาติเลยอะ กุ้งอีกสักตัวแล้วกัน อืม นุ่มมาก แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า เพราะในกระทะมันจะไหม้แล้วค่ะ บ๊ายบาย